อ้าว เสร็จแล้วค่ะ ผัดหอยกาบนะคะ หอยกาบฮ่องกง หน้าตาน่าทานไหมคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Yana Tason นะคะ วันนี้นาจะมาผัดหอยกาบนะคะ อันนี้หอยกาบฮ่องกงนะ แช่น้ำใส่เกลือแล้วก็ขัดนะคะ ขัดผิวให้สวยๆนะคะ คือให้สะอาดนะคะ มาดูวัตถุดิบอย่างอื่นเลย มีอันนี้จะเป็นกระเทียมทุบนะคะ แล้วก็เม็ดถั่วดำเค็มนะคะ เม็ดถั่วดำเค็มนี้เขาจะมีรสเหมือนกับออกเค็มๆ เหมือนกับหมักอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ขึ้นช่าย อันนี้ใบโหระพานะคะ โหระพาต่างแดน ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แล้วก็มีพริกแดงจินดานะคะ นี้เราก็มาผัดกันเลยนะคะ น่าจะใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา2ช้อนนะคะ แล้วก็น่าจะใส่เป็นผงนัวนะคะ ตามชอบนะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ตามด้วยเกลือ เกลือไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยเขาจะเค็มอยู่แล้วนะคะ นี่ก็น้ำตาลทรายนะคะ นี่น้ำตาลทราย น่าจะกินหวานนิดนึง น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ไม่ต้องเยอะมาก เทเป็นขวดเลยนะคะ ทีนี้นาก็จะเอาน้ำร้อนผสมนะคะ เอาน้ำร้อนเทแล้วก็ผสม เวลาเราผัดจะได้ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ต้องใช้น้ำร้อนนะ เพราะว่าของทุกอย่างเพิ่งจะออกมาจากตู้เย็นนะคะ เราแช่ไว้เนาะ กันความให้ความสดนะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้ดูนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ อ้าว เปิดก่อนนะ เดี๋ยวนาจะชิมรสก่อนนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะ มาใส่ผักเลยนะ โหระพากับขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็มีพริกแกงจินดา เราจะไม่ผัดไปพร้อมกับกระเทียมนะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ดเกินนะคะ จ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Yana Tason ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปต่อๆ ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว เสร็จแล้วค่ะ ผัดหอยกาบนะคะ หอยกาบฮ่องกง หน้าตาน่าทานไหมคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ